โอเคครับก็กราบสวัสดีชาววัยรุ่นเกมทั้งหลายกันด้วยครับวันนี้ก็มาเปิดเกมแบบแปลกๆนะทุกคนก็เป็น คลิปที่3ของเกมนี้แล้วใคร ผมก็เคยลงในช่องไปนะก็เป็นเกมแรกที่ผมเล่นเลยนะครับเกมนี้ในช่องผม ก็ใครอยากไปดูก็สามารถไปดูได้ที่ช่องผมเลยจะเป็น คลิปแรกเลยมั้งครับที่ผมลงเกมนี้นะ วันนี้เราก็กลับมารันอีกครั้งนะครับเห็นพี่โปเต้กับพี่อีซี่แมนนี่ กลับมาเล่นผมก็เลยมีไฟนะครับผมก็เลยไปซื้อรหัสมาจาก กลุ่มนะครับ ใครที่อยากมาเล่นด้วยผมก็อยู่เซิร์ฟ517นะครับเป็น เซิร์ฟที่เปิดมาเพิ่งไม่นานนะ เลยอันดับผมก็ อยู่อันดับ6นะครับพลังก็ไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็ห่างจากที่1ก็ประมาณ20 กว่าล้านนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมอะไรต่างๆ ของเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดมามันมีกิจกรรมแบบสายฟรีนะครับ บอกเลยว่าถ้ากลับมาช่วงนี้ก็ได้มัน แจกเยอะจริงๆครับช่วงนี้ นี่ก็เป็นกิจกรรม4วีนะครับเราก็ต้อง หลังจากที่ผมไปดูมานะก็ต้องไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต่าย หรืออะไรต่อสู้นี่แหละต้องต่อสู้ให้แบบ ขึ้นไปน้ำพุเยอะๆกล่องสุ่มเผา V4 งบ49 บาทได้ไก่ตัน 100% ได้เผาไซบอกทุกคนคุ้มมาก MOONSHOP ร้านเปิดใหม่โปรโมชั่นไก่ตันราคาถูก บริการฟาร์มต่างๆในเกมกดเกมพาสกดผลปีศาจ ปลอดภัยเข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยโอเคตอนนี้เราก็สู้มาถึงบ่อน้ำพุที่18แล้วนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยจะดันมากนะเพราะว่าเป็น เอาไว้ดันนอกรอบเอานะครับคนมันจะได้ไม่น่าเบื่อ เราสู้คนนี้เลยแต้ม100เราไม่ดูทีมด้วย เน้นเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยไซตามะจะวิดพื้นอีกนานไหม ก่อนที่เราจะไปสู้ให้ดูนั้นเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม อุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ นี่ผมได้ดองไว้ชิ้นหนึ่ง ตอนแรกผมสุ่มไปแล้วล่ะ3ชิ้นอะแม่งได้แต่ป้องกัน และคลิปนั้นไฟล์มันก็เสียเลยครับ เราก็เลยได้มาสุ่มแค่อุปกรณ์เดียวมา ไปเลยแบบไม่รีรอแบบไม่ตั้งตัวโอ้ย สายฟ้าถ้าดีก็ HP เปอร์เซ็นต์กับโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ ป้องกันว่ะ ก็ ใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ใช้ดีกว่านะครับ ไปกิจกรรมเรามาดูกิจกรรมครบ4ปีนะครับก็จะแจกเพชรซึ่งผมรับไปแล้ว แล้วก็มีกิจกรรมเนี้ยครับแจกไอ้พวกเนี้ย ขอพรแล้วก็แชร์ แล้วก็สามารถเติมเอาตั๋วแดงได้นะเฮ้ยตั๋วดำดิอันนี้คือคุ้มมากนะควรมีนะนี้ อันนี้ควรจัดเลย ไม่ควรพลาด แบบมันซื้อได้กี่ครั้งวะอ๋อซื้อได้ครั้งเดียว แล้วมันก็จะมีกิจกรรมนี่อีกนะทุกคน ตอมิก นี่ไม่ใช่กิจกรรมนะเป็นดอกนี่กิจกรรมนี้ คือแบบ ผมแนะนำเลยเซิร์ฟเปิดใหม่ๆอ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็จะเป็นเซิร์ฟ595ใช่ไหม ผมแนะนำน่าจะเป็นคอบูบอมใช่ไหมที่เขาเล่นกันนะ ซึ่งผมรับมาแล้วแล้วก็แชร์1ทีเพื่อ สุ่มได้2ครั้งนะครับ มา ทีมผมก็ เราลืมดูทีมผมก็จะประมาณนี้ครับไม่โหดมากแต่ก็ โหดอยู่อาวุธ3ดาวทำไม เป็นโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเราอัพไปเลยแล้วกันอัพโชว์ เพิ่มมา 12,000 ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่ เซ็ตก็ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นแดง เดี๋ยว เราก็ต้องหาอุ้ยแต่อันนี้โคตรสวยเลยครับ แต่เสียดายมันเป็นเซตไซบอร์กไงมันต้องเป็นจักรกลถ้าจักรกลนี่อย่างโหดที่ผมก็ จะมี UR แค่ประมาณ4ตัวนะครับ ที่ผมเน้นสายฮีโร่เพราะผมชอบฮีโร่เอ้ยเรากดเข้ามาในนี้ มาพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอัดคลิปไปดูนะครับว่า ศึกดวลเซิร์ฟเราจะตึงและจะมันขนาดไหน เราเสียเวลามากเกินไปละเดี๋ยวเรามาเที่ยวบ่อน้ำร้อนแล้วกัน โอ้โหโดนเปิดก่อนจังหวะนี้ บอกเลยว่าเปิดก่อนนี้ได้เปรียบมาก แล้วเขาเปิดก่อนจังหวะนี้โอ้โห skill ไป ไล่โจมตีมาที่ซุยริวโอ้ซุยริวเรายังยืนไหวอยู่ แล้วคิงเอ็นจินติ๊กตอก ติดกับจากพี่กิกกี้มานะครับติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ย โอ้โห82 ล้านโอ้โห โอ้โหแม่งฉีดทีโบลอสกูหาย โบลอสบอกกูเพิ่งมา กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นตัวประกอบ แล้วก็ติ๊กตักติ๊กตักแฮ่ เราจะไปก๊อปคนอื่นนะครับ เราจะใช้คำพูดของตัวเองก็ กิงก่องแก้วแฮ่ โอ้โหโอ้โหเปิดก่อนนี้ได้เปรียบของแท้ว่ะ โอ้โห โอ้โหแล้วคิงเรานอนไปอันนี้เพิ่งถึง turn ไล่โจมตีเองนะ มึงดูทีมเราสิ โอ้โหแล้วโดนไล่โจมตีมาอีกรอบหนึ่ง กระบองเหล็กเรายืนไหวอยู่แต่ส่วนเพื่อนด้านหลังเรานั้น คุกเข่ากันไปเป็นแถบ แล้วโดนโบลอสโอ้โห20 ล้าน ยังยืนได้อยู่ ยังไม่สลบสถานเท่าไหร่ แล้วก็ต่อยหมัด โอ้โห55 ล้านโอ้โหตอนนี้เหลือ2ตัว โอ้แล้วดูฝั่งเขาเม็ดเจมนี่ก็เป็นแถวแถวเลย เราโจมตีมาจังหวะนี้เหลือ2 ต่อ 6 2 ต่อ 6ถือว่าไม่ค่อยรุมสักเท่าไหร่หรอก แล้วก็คิงมา แล้วต่อไปคิงโอ้โหเหลือ1คน กิงกับแก้วโอ้โหบัฟมาขนาดนี้ ผมยอมแล้วล่ะลูกพี่โอ้โหตายอุ้ย อุ้ยทุกคนเห็นอะไรไหม ฟาดทีหาย จากเม็ดเจมเยอะๆ จังหวะนี้อยู่คนเดียวโอ้โห26 ล้านยังยืนได้อยู่ กระบองเหล็กบอกมาเถอะให้ทั้งวัน กระบองเหล็กนี้ผมปั้นสุดมาก เป็นลูกรัก ลูกรักผมยังยืนไหวอยู่ ปล่อยหมัดมายังยืนไหวอยู่ แล้วก็ยังยืนได้อยู่ คิงก็ skill มาตามลำดับกิงกับแก้วของขัดแล้วก็กระบองเหล็กเอ้ยแล้วยังโดนไล่โจมตีมาอยู่ จังหวะนี้ลูกรักผมได้สวดไป นอนไหม31 ล้านโอ้โหยังไม่นอนนะ ทำไมฟาดเบาขนาดนี้ล่ะลูกชาย โอ้โหแล้วเหลือหลอดขาวอีก6 หลอด โดนนวดมาเรื่อยๆ โดนนวดมาเรื่อยๆ กระสอบทรายของแท้ว่ะ โดนนวดมาอีก โดนหลบหลีกจังหวะนี้ติดกระดูกสีทอง โดนนวดมาเรื่อยๆแล้วซูริวได้ติ โอนได้ติมา โอ้โหยังติดต้านทาน โดนไล่ตีมารัวๆ แล้วก็ต่อยมันมาอย่างนี้ต่อหวะนี้ยังยืนได้อยู่เดี๋ยวเรา เปลี่ยนหน่อยนะเราจะฟาดมาแถวล่างนะ ขอฟาดมาแถวล่างหน่อยเอ้ยขอฟาดมาแถวกลาง มันสามารถเลือกได้ไหมว่าเราจะฟาดไปแถวไหนโอ้เลือกไม่ได้ด้วย มัน แล้วแต่ดวง68 ล้านโอ้โหเกือบนอน เกือบนอนนะทุกคน ถ้าซุยริวนี่ตายไวกว่านี้คือบอกเลยว่า วินร้อยนะกระบองเหล็กเราอะ โอ้โหโดนนวดมา57 ล้านโอ้ยังยืนได้อยู่ครับติดต้านทาน ซุยริวนวดมาอีก แล้วคิงไล่โจมตีมากริงกับแก้ว โอ้โห turn เข่าทั้ง turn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  โอ้แม่งโดนไล่โจมตีมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บอาวุธ3 ดาว ต่อยยังไม่สะทกสะท้าน บอกเลยว่า turn หน้าซุยริวแกไม่รอดแน่ แล้วก็ไล่โจมตีมาอีกทีหนึ่ง มาซุยริว แกไม่รอดแน่79ล้านจังหวะนี้ยืนไม่อยู่ จังหวะนี้4-1 4-1ลูกรักผม ลูกรักแกต้องไหวน้องชาย น้องชายลูกพี่แฮ่กูพูดอะไรมั่วๆซั่วๆเนี่ย มาดีให้ทั้งวัน ให้ทั้งวันกระบองเหล็กบอกให้ทั้งวัน ไล่โจมตีมาอีก ปล่อยมาไม่สะทกสะท้าน โบลอสแกบ้านสุดใช่ไหม28ล้านยังไม่สะทกสะท้านว่ะน้องชาย แล้วคิงไล่โจมตีมาไม่ใช่ไล่โจมตี skill มา จังหวะนี้ถึง turn ข้าแล้วน้องชายพี่ ฟาดไปที่หัวที่หน้าเข้าหัวกระเด็นโอ้โห โฮมรัน มาดิ ไม่ถือว่าลุม กระบองเหล็กบอกให้ทั้งวันน่ะ มาจังหวะนี้ แกไม่รอดแน่ แกไม่ รอด แน่10 20 ล้านจังหวะนี้เหลือตัวเดียววันออนวัน จาก6-1จาก6-1กระบองเหล็กลูกรัก เอาไม่ลงจริงๆ เอาไม่ลงหรออย่างนั้น แกตายไป17 ล้านโอ้จังหวะนี้ติดต้านทานเยอะอยู่ จังหวะนี้วันออนวันครับ ลูกชายยืนให้ไหวติดต้านทานสวย ยังมีหลอดเลือดขาวอยู่แล้วแกมี12หลอดเลือดขาวใช่ไหม ต่อยไป20ฟาดไปที่หัว20เฮ้ย22 ล้านแม่งพูดติดขัดจังหวะนี้ลุ้นมาก ลุ้นมากโอ้โหกิวมา600,000ไม่มันบอกขนาดนี้น้องชาย แล้วโฮมรันไปที่หน้า โอ้โหตอนนี้เหลือเลือดครึ่งหลอด จาก6-1ทุกคน จาก6-1กระบองเหล็กทุกคนควรปั้นไปเลย แล้วเป็นชัยชนะ17 ล้านฟาดไป ชัยชนะของเราโอ้โหมาเพื่อเกลือ อันนี้มาเพื่อ6-1ทุกคน ไม่ได้อวย จริงๆ6-1เราก็จะรีวิวเพียงเท่านี้พอนะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินและทำให้ทุกคนน่าเบื่อ เมื่อกี้ก็ได้เห็นช็อตเด็ดไปแล้วนะ เห็นช็อตเด็ดไปแล้วนะทุกคนเรามารับของก่อน โอ้ย เรารับไปแล้วนะโหเหลือ1,200เองเหรอทำไมได้น้อยยังอ่ะ เราผ่านมันต้อง18ด่านนะ มาเดี๋ยวเรามาบอก วิธีแลกของนะว่าเราควรแลกอะไรไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยแลกตามผมก็ได้นะ ร้านขนมก็แลกเป็น ตั๋วอัญเชิญอาวุธนะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็แลกอะไรก็ได้เลยครับตามใจชอบ คนแรกอันนี้มาด้วยนะอันนี้ก็ ต้องใช้แล้วก็อันนี้ความเท่ บาย3อย่างนี้คนแนะนำ มา ถึงร้านบ่อน้ำพุนะสิ่งที่คนแรกเลย นี่ สำหรับใครที่อยากเล่นนะสำหรับใครที่ไม่ต้องการมีทีมโหดอยู่แล้วก็ ไม่ต้องแลกครับเพราะมันเปลือง แล้วก็ แลกอันนี้เลย2อัน แล้วก็เอามาเป็นแลกเป็นหิน UR ได้ถือว่าคุ้มอยู่นะอันนี้ ถือว่าได้มาฟรีๆนะถ้าใครแบบแต้มนี้เยอะๆสำหรับใครที่มีแต้มน้อยๆนะผมแนะนำเลย ตัวดำคนแรกมา1แล้วก็ ชิ้นส่วนนี้ก็ ไม่ต้องแลกมาหรอกแล้วก็ชิ้นนี้นี่ชิ้นส่วนอุปกรณ์ คนแรกเลย มันแลกได้8ครั้งอ่ะมึงเอาไปสุ่มเอาอ่ะเผื่อได้แบบของดีๆเซ็ตโหดๆแล้วก็อย่างที่2เลยอย่างที่3ดิ คนแรกนี้มาบวกพลังเยอะจริง ดูดิ 13,000 14,000 ก็กิจกรรมมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม ครบรอบ4ปีนั่นเองก็ อันนี้เราน่าจะรีวิวไปแล้วไม่ใช่หรอ รีวิวไปแล้วดิแม่งมึนอะไรเนี่ย มาก็เป็นกิจกรรม อันนี้นะกิจกรรมครบรอบ4ปีล็อกอินเพื่อ รับของรางวัล ก็เข้ามาล็อกอินกันได้นะเหลือเวลาอีก4วันก็ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นวันนี้น่าจะไม่ทันนะครับ อด น่าจะอดนะ แล้วก็อันนี้นะ ฉลองครบรอบจองอัญเชิญครบ4ปีก็ สามารถมาสุ่มกันได้นะ สิ่งที่ผมแนะนำเลย ขอปู่บอมสำหรับใครที่มีปู่บอมอยู่แล้วก็ เลือกตามใจชอบได้เลยน้องเอาความเท่เป็นหลักแล้วก็อะตอมิกนะอัญเชิญเพิ่งมาเลย อู3ดาวก็เพิ่งมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆ ส่วนเราก็ของไม่พอนะ แล้วเรามาดู skill กันว่าความเท่มันเป็นระดับไหน โอ้โห เหมือน slow อ่ะ มันอยู่เหมือนฟันในอวกาศใช่ปะ ว้าย เท่รา มา คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เอ้ยลืมอีกอย่างหนึ่งก็ ศึกดวลนะครับพรุ่งนี้เป็นศึกดวลของเซิร์ฟเราเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปลงช่องให้ดูแล้วกันว่า เราจะไปได้ถึงอันดับไหนส่วนตัวผมว่า น่าจะไปไม่ไกลมาก ถ้าเจอตึงๆหน่อย ถ้าเราดวงดีๆเราก็น่าจะไปไกล ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครอยากให้ลงเกมแบบนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะและกดไลค์เยอะๆนะ เราจะมาลงเกมนี้กันเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ